น้องฟลิกนะครับน้องฟลิกนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้เราเป็นไงบ้างอืม
น้องฟลิก เป็นไงบ้างตอนนี้อาการเป็นไงบ้างแล้ว
ก็ดีขึ้นแล้วครับแผลตอน
เออ
อ่า
นี้ก็โอเคก็ทายาอะไรเรียบร้อย
อ๋อ
โอเค
แต่ยัง
ทายา
แจ้ง
ช้ำมาก
ลองเล่ารายละเอียดเหตุการณ์เมื่อวานหน่อยว่ามันยังไงทำไมเราแบบว่ามันใช้กำลังกับเราเลยหรืออะไรขอสักประมาณ5
เออเออเออ
นาที10 นาทีเล่ารายละเอียดหน่อยว่ามันทำอะไรกับเราบ้างแล้วเราไปทำเอาไปโรงพยาบาลไปแจ้งความหรืออะไรยังไงบ้างลอง
เออเออ
รบกวนนิดนึงครับน้องฟลิก
ครับ จริงๆเริ่มต้นจาก ตอนแรกอะนะครับ คือมีน้องอายุ13เนาะที่โดนควบคุมตัวโดยการที่พาออกไปจากแม็กคือน้องไปนั่งกินข้าวเฉย
อืม
อ่าใช่ใช่เห็นคลิป
ๆแล้วน้องก็เลยแบบโดนอุ้ม ไปส่งที่พม.ครับตอนแรก
ครับ
อืม
ก็เลยเห็นเพจหนึ่งเขาประกาศว่า ให้ไปรวมตัวที่พม.แล้วเดี๋ยวเขาจะเคลื่อนขบวนเพื่อที่จะไปรับเสด็จครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เราก็เลยไปรวมตัวกับเขาที่หน้าพม.
ครับผม
ทีนี้พอไป น้องอายุ13เนี่ยก็โดนพาตัวไปแล้ว
ครับ
อืม
พูดคุย เพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ทำการเดินขบวนเข้าไปเพื่อที่จะรับเสด็จ
ครับ
ก็คือ อันนี้คือทำตามที่ตำรวจบอกทุกอย่างอย่างเช่นว่า
ครับ ให้เขียนป้ายสีน้ำเงิน
อืมอืม
นู่นนั่นนี่อะไรใช่ไหม
การ
ตามเงื่อนไขเขาทุกอย่างแล้ว
ให้เรียบร้อย ไม่มีคำหยาบคายคำด่าทอ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ใช้ สีที่เขาต้องการก็คือตอน เพื่อนๆที่เคยจัดกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนแรกใช้สีดำ
ไปใช้
อืม
สีแดงก็ไม่ได้ใช้สีดำเขาก็อนุญาตก็เลยใช้เป็นสีน้ำเงินที่เขาอนุญาต
สีแดงไม่ได้ อ่า
อืม
ก็ทำเขาบอกทุกอย่าง
ครับ
ทีนี้เขาก็ประกาศเริ่มเดินขบวนประมาณ บ่าย 3:30ครับ
ครับผม
ก็เดินขบวนกันไปได้สักนิดหนึ่ง ประมาณ ไม่แน่ใจถนน
หลานหลวง
นางเลิ้ง อ๋อถนนลานหลวงครับ
แยก
ครับแยก
ตรง
ลานหลวงแยกลานหลวงอืม
หลานหลวง
ปากซอย6มีก็คือเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ตั้งเป็นด่านสกัดครับ
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดสีกากีก็ตั้งด่านสกัดแต่ว่า
อือฮึ
ก็ยังปล่อยผ่านไปได้ประมาณ 1-2 เลนตอนแรก
อ่าฮะปล่อยรถผ่านได้
ไปมวลชนก็คือ ไม่อยากให้รถติดขัดนะครับก็เลยให้รถผ่านไป2เลนขวาแล้วก็
ครับ
เหมือนเขาเจรจากับตำรวจว่าจะขอเปิดทางเพื่อที่จะแบบเดินขบวนให้เข้าไปรับเสด็จ
ครับ
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับผม
เจรจาอยู่พักหนึ่งเหมือนจะไม่เป็นผลครับ
ครับ
เขาตรงนั้นเขาก็ประกาศว่าแบบถ้าตำรวจไม่เปิดทางเราก็จะ เข้าไปแล้วนะ
อ่าไปกับรถที่เปิดช่องเนี่ยแหละ
ไปจากคือตรงนั้นแนวตำรวจคือมันไม่มีเพราะว่าเหมือนเขาเปิดให้รถวิ่งผ่าน
<laughs> ครับ ครับ
ตอนนั้นเราไม่ได้มีอาวุธอะไรนะครับเราก็มีถือป้ายที่เขียนแบบข้อความ
อ่า
ทรงพระเจริญ
ครับเห็นอยู่เห็นอยู่
อะไรก็ตามอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วเราก็เลย เดินเข้าแนวตำรวจไปนิดนึง
ครับ
แล้วเราก็ ตะโกนว่าเราอยากไปรับเสด็จ
อืม
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ครับชุดสีกากีถ้าใครได้ดูในคลิปก็จะเห็นว่าเขามาล็อกคอแล้วก็จะได้ยินเขาตะโกนบอกว่ามึงอยากไปรับเสด็จมากใช่ไหมเดี๋ยวกูจะพาไปรับเสด็จแล้วก็เหมือนมีเจ้าหน้าที่
นี่ จริงดิมันพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เออพูดพูดพูดโอ้ยพูดออก
เออ
ใช่
คลิปเลย
ก็ไปย้อนดูคลิปก็จะได้ยินเลยชัดเจนเลย
ครับ ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็ บอกว่าจับเลยจับเลยแล้วเหมือนเขาก็พูดว่าแบบ อยากไปรับเสด็จมากใช่ไหมเดี๋ยวกูจะพาไปรับเสด็จ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แล้วที่เห็นล้มในคลิปแล้วตำรวจออกมาชี้แจงบอกว่าผมล้มเองแล้ว เขาไปช่วยพยุงขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ ยตำรวจ
ไม่จริงเลยเพราะว่า
โคตรเหี้ยเลย
ถ้าย้อนดูในคลิปอะก็คือผมอะโดนล็อกคอไปแล้วก็โดนเตะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เห็นเห็นเลยอ่ะ
เออเห็นเห็นไอ้เหี้ยเห็นจะจะคลิปก็มีทำไมมันช่างกล้าพูดอย่างนั้นวะอืม
เออ
โดนเตะตัดขาแบบ
อ่
เออ
คือ
า
ถ้าลองภาพแบบยืนตัวตรงนะครับแล้วก็
ครับ
โดนเท้าเนี่ยเตะสกัดขาให้เราล้ม
อืม ครับ
แล้วตามในคลิปก็คือผมหน้าทิ่มไปก่อนแล้วก็มีพี่สื่ออีกคนนึงที่เขาพยายามจะช่วยเขาก็ไป
คุณจอยคุณจอยกระเทยแม่ลูกอ่อน
ใช่เขาก็ตามไปช่วยก็โดนเจ้าหน้าที่ล็อกคอไปอีกคนนึง
อืม
อืม
ซึ่งตอนที่ผมล้มน่ะผมโดนเตะตัดขาหน้าทิ่มไปกับพื้นและ
ครับ
ตอนนั้นคือใส่แว่นอยู่นะครับ
อ่าฮะ
ก็กระแทกพื้นไปทีหนึ่งยังไม่เป็นอะไรก็แว่นก็หลุดออกไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ลงไปซ้ำครับ
ครับ
เหมือนทับเราอ่ะ
ครับ
หน้าก็กระแทกกับพื้นแว่นก็หลุดออกไปทีนี้แตก
อ่า อ๋อ
แล้วตอนนั้นก็คือวิ่งแล้วครับเพราะว่าหน้ากระแทกกับพื้นฟัน
เออ
กระแทกกับพื้นปากกระแทกกับพื้นนะครับ
เออ
ก็แบบวิ่งไปแล้ว
ครับ เออ
อืม
แล้ว แล้วตำรวจก็ดึงเราขึ้นมา
อืม
เออ
เราก็ตะโกนว่าแบบ คือตำรวจเขาบอกว่าอย่าสู้ดิอย่าขัดขืนดิอะไรประมาณนี้ครับแต่คือเขาล็อกเราแรงมาก
เออ เออ
แล้วด้วยความที่แบบคือ ตอนนั้นพูดจริงๆว่าเราไม่ได้ห่วงอะไรเราห่วงแว่นครับเพราะด้วยความว่าเราสายตาสั้น
เออ ครับ
อืม
ถ้าไม่มีแว่นคือแบบเรามองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ครับผม
เขา
อืม
คือเราก็ห่วงแว่นเราก็ตะโกนบอกเขาว่าเอ้ยพี่มาทำอย่างนี้ในแว่นผมแตกตกแตกหักไปแล้ว
อ่า
เขาก็บอกว่าน้องอย่าดิ้นอย่าดิ้นแล้วเขาก็ลากคือถ้าเห็นในคลิปคือเขาลากเราไปอีกทางหนึ่งฝั่งที่อยู่ข้างซ้ายครับ
อืม ครับเห็นเห็น
แล้วก็ ตอนจะจบคลิปเนี่ยเขาพยายามจะเตะตัดขาอีกทีหนึ่งซึ่งรอบแรกอะไม่โดนแต่พอหลังจากคลิปอะก็คือเตะตัดขาโดนแล้วเขาลากเราไปที่หลังรถตู้
โอ้ อ๋อ โอ้
ข้างๆรถตู้ครับ ข้างๆรถตู้คือหลังแนวแล้วเขาก็กันสื่อออกไปแล้วทางด้านหน้าแนวเนี่ยเขาก็ปิด
ครับ
เหมือนแนวเจ้าหน้าที่อ่ะก็ปิดเลยปิดไม่ให้ใครเข้าเลย
ครับ อืม
แล้วผมคือตอนนั้นอ่ะผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้นะครับมันชุลมุน
อ่า
เท่าที่จำได้คือตอนแรกอ่ะเรานึกว่าเราจะโดนพาตัวขึ้นรถตู้แบบว่าโดนจับกุมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่ได้เปิดประตูรถตู้แต่เขาเอาเราไปอัดกับข้างรถตู้แล้วเขาก็ เตะตัดขาเราอีกรอบ
โอ้
หน้าก็ทิ่มลงไปที่พื้นครับแล้วก็เขาก็กดเราไว้อย่างนั้น
โอ
คือก้ดผมไม่ทราบว่าเขาใช้หัวเข่าหรือว่าใช้
ใช้หัวเข่าทับหลัง อ่า
ผมอันนี้คือมันไม่มีในคลิปอะครับพี่แต่ผม
ครับครับครับ
ตอนนั้นอะคือผมแบบ เบลอไปแล้วอะ
อืม
ผมก็นอนคือแบบหน้าจุ่มพื้นแล้วก็เลือดไหลอะครับตอนนั้นเลือดเต็มปากแล้วก็น้ำลายยืด
อืม โอ้
แล้วเหมือนมีตำรวจ ชั้นผู้ใหญ่ที่เขาแบบใส่เสื้อแขนยาวครับ
อ่าชุดเต็มยศ
คน ใช่ เขาก็เดินมาบอกว่าพอแล้วพอแล้วอย่าไปทำน้องมันอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้ว คนตำรวจ ที่เขากดอยู่เขาก็ปล่อย แต่ระหว่างนั้นก็คือเขาแบบพยายามที่จะเหมือนตอนแรกอ่ะเขาจับแขนเราได้แค่แขนเดียวแต่ว่า
อ๋อ ครับ
เขาพยายามจะเอาแขนเราไปแขนหนึ่งเหมือนจะใส่กุญแจมือเราหรือว่ารัดเคเบิลไทอะไรประมาณนี้ครับก็คือจะเห็นว่ามีรอยฉุดกระชากกันหรือว่า
โอ้ โอ้ ใช่ใช่
ถ้าเห็นตามในคลิปในรูปก็คือจะมีรอยช้ำตรงแขนตรงหลังตรงคออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือมาจากที่เขาดึงแขนเรา คือมันเป็นปฏิกิริยามนุษย์ครับที่จะตอบโต้ผมว่าผมก็ไม่ได้สวนหรือแบบว่าไม่ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่กลับ
อืม ใช่ใช่
จะป้องกันตัวตัวเอง
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าทำน้องเสร็จปุ๊บเขาก็พาผมลุกขึ้นมาแล้วก็พาผม ไปที่ริมฟุตบาทก็คือฝั่งซ้ายนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เหมือน ผมก็แบบ ตะโกนด่าว่าแบบพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง คือ
อืม
ผมเสียหายนะเพราะว่าแว่นผมเนี่ยหลุดไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มีตำรวจนายหนึ่งอะครับ
ครับ
ไม่น่าจะเป็นคนที่ใส่หมวกผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกหมวกอะไรนะครับ
เบเล่
ถ้าเห็น ที่ มันเป็นทรงหมวกเหมือนหมวกแก๊ปอะครับพี่
เบเล่ดำหมวกเบเล่ดำ
แต่มันเป็นสีกากีอะครับผมไม่แน่ใจเรียก
อ๋อเสีย โอเค ครับ
อะฮะที่คือถ้าจะเห็นในคลิปอะคนที่มาล็อกผมรอบแรกก็คือคนนั้นแหละ
อ่า
คือเดินตามมาด่าเดินตามมาด่าพูดอะไรไม่รู้
อ๋อ
แล้วผมเขาก็ถามว่ามึงด่าใคร ผมก็บอกว่า
อ่า
คือตอนนั้นมันก็สุดจะทนแล้วเหมือนกันครับพี่เพราะว่าโดนทั้งเลือดกบปากทั้งอะไรผมก็บอกไปว่าด่ามึงนั่นแหละ
ครับ อืม อ่า
ผมพูดไปอย่างนี้แบบมันบันดาลโทสะแล้วครับพี่ตอนนั้นจะไม่หยาบคายก็ไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับ
ก็บอกเขาว่าผมด่ามึงนั่นแหละ
อ่า
เขาก็เดินมากระชากเสื้อผมซึ่ง ก็คือขาดครับ ขาด
อ๋อ
ฝั่งซ้ายก็คือขาดไปเลย เขาดึงกระชากเสื้อเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า มามึงมาเลยโดนจับแล้วมึงกระชากเสื้อปุ๊บ เขาก็บอกว่า มึงดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะพูดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ผมบอกว่าผมด่ามึงนั่นแหละ
เออ
เออไม่ได้ดูหมิ่นกูด่ามึงตรงๆเลยก็บอกมันไปอย่างนี้แหละถูกแล้ว
เออ เออ ได้จดชื่อมันมาไหม
ก็ ไม่ทราบชื่อครับตอนนั้นคือแบบวิงแล้วพี่เพราะว่าหนึ่งคือไม่มีแว่นนะมองอะไรไม่เห็น
โอ้เสียดาย อ๋อเข้าใจแล้วครับ
แล้วก็ โดนที่กระแทกพื้นก็คือแว่นนะมันกระแทกตาด้วยพี่แล้วก็หน้าก็คือเยินละ
โอ้
โอ้
อ๋อ
โหดสัตว์
แล้วเขาก็กระชากเสื้อไปเสื้อก็ขาดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็
อ๋อ ครับ
มีตำรวจคนเดิมครับที่เป็นเหมือนชุดเต็มชั้นผู้ใหญ่นะเขาก็เดินมาบอกว่าพอแล้วพอแล้วแล้วก็
ครับ
ให้พาผมมาออกไปข้างหน้าแนวก็คือฝั่งที่มีมวลชนอยู่
อ๋อครับ อืม
พอพาออกไปปุ๊บทีมพยาก็เห็นตามคลิปครับคือผมเสื้อมันขาดยุ่ยแล้วเนาะผมก็เลยถอดออก มันเหลือแค่แขนแล้วพี่ฝั่งซ้าย
ครับ ครับ
ก็ไปนั่งตรง ทีมพยาบาลครับเขาก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
แล้วก็เหมือนมวลชนก็เห็นว่าผมโดนทำร้ายเขาก็ไป บอกตำรวจว่าแบบมันต้องขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แต่ซึ่งผมก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเหตุชุลมุนก็เข้าใจตำรวจว่ามันเป็นเหตุที่ควบคุมยาก
ครับ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นพอปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเสร็จเพื่อนก็บอกว่าต้องให้ออกมาขอโทษนะ
ครับ
เพราะว่าที่ทำอย่างนี้มันไม่ถูกซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันชุลมุนมันเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ที่ควบคุมยาก แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันรุนแรงเลยครับ
อืม
เราไม่มีอาวุธอะไรเลยเราแค่แบบ
ป้ายผ้ามันไปทำอะไรใครไม่ได้หรอก
เดินไป
อืม
<laughs> เออ
ซึ่งถ้าเขาจะถามว่าแบบมันใกล้พื้นที่ที่ ขบวนรถจะผ่านไหมมันไม่ใกล้เลยครับมันอยู่ไกลมาก
อ่า
มันอยู่แบบไกลไกลมากๆครับเป็นกิโลเป็น2
ครับ
กิโลได้เลยมองไม่เห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อ่า ใช่ใช่
ผมก็สงสัยว่าแบบทำไมแบบ อย่างกลุ่มอื่นหรือประชาชนคนอื่นเนี่ยเขาถึงเข้าไปรับเสด็จได้
อ่า
มันเป็นสองมาตรฐานถึงว่าแบบพวกเราซึ่งรอบนี้คือ ตั้งใจเลยนะครับว่าคือผมไม่เคยไปรับ
มาถูกกติกาเขาที่เขาต้องการทุกอย่างเออ
ใช่ ใจว่าแบบจะไปรับเสด็จจริงๆผมอยากสัมผัสว่ามันเป็นยังไง ทำไมคนอื่นเขาถึงไปได้ทำไม เขาปฏิบัติกับเราแบบนี้ผมก็สงสัยแค่นั้นเองเพราะว่าอย่างช่วงเช้าเองแค่น้องไปนั่งกินแมคโดนัลด์ทำไมน้องต้องโดนอุ้มไปทั้งที่น้องเป็น
ครับ เออยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องอายุ13เอง
ใช่คือน้องไม่มีอะไรเลยด้วยน้องให้ยอมค้นกระเป๋าน้องอะไรคือที่โกรธก็คือแบบ
อืม
ระหว่างทางก็ติดต่อน้องแล้วน้องก็ร้องไห้ตลอดทางเลยครับ
อืมสงสารน้อง
อืม
ร้องไห้ระหว่างอยู่บนรถตู้น้องก็ร้องไห้ว่าแบบแค่มากินข้าวทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย
อืม
เนี่ยเราก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าแบบอ้าวทำไมเราถึงไปรับเสด็จไม่ได้
อ่า
ทำไมเขาต้องกีดกันเราทั้งที่เราก็ไม่ได้จะทำอะไรรุนแรงถ้าสมมุติเราถือ
อ่า
ทำไมพระองค์ท่านรังเกียจเยาวชนขนาดนี้ใช่ไหมหรือยังไง
ปืนแล้ว
ไม่มีอาวุธอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
เออเขาเออ
คือแบบมันก็ถ้าถามว่าเป็นคนไทยด้วยกันมันก็เป็นคนไทยนะ
อ่า
แล้วเวลาผมเห็นว่าเวลาเขาจัดเวลาไปแบบ ไปอยู่ริมถนนหรืออะไรเงี้ยที่รถจะผ่าน
ครับ
เขาก็ไม่ได้ให้เข้าใกล้นะมันก็อยู่ไกลแบบอยู่ไกลอ่ะ
อืม มันก็อยู่แค่ริมถนนนะใครมันจะไปอะไรได้จะ
ครับ
อืม
แล้วแบบกองกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีเป็นร้อยนายเป็นพันนายเนาะ
เออ
อืม
เขาจะแบบห้ามเราไม่ได้หรือยังไง
อืมอืม
เออ
เจ้าหน้าที่ของ
เออ
ครับ
นะครับ
ทั้งหมดทุกคนน่ะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็เขาก็ออกมาขอโทษแล้ว ที่น่าโกรธก็คือ เขาออกมาขอโทษแต่เขาเอาคลิปมาให้ดูที่แบบว่าตัดมาจาก
อืมอืม
สำนักข่าวราษฎรนะครับแล้วเขาก็อ้างว่าแบบว่า
อืม
ที่ทำเนี่ย น้องเขาสะดุดล้มเองแล้วก็แบบ
โอ้โห โคตรเฮียเลย
เออ เออเออ
ที่เห็นก็คือไปอุ้มขึ้นมาแล้วก็แบบ ไม่ได้ทำความรุนแรงไม่ได้ใช้เท้ากระทืบอย่างที่บอก
โอ้โห
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ยอมรับว่ามันชุลมุนก็ไม่แน่ใจว่าโดนเท้าหรือโดนอะไรแต่รู้แน่ๆคือโดนกดหลังนะครับหน้าทิ่ม
อืม
อืมอืม
ไปกับพื้น
ครับ
อืม
ก็อยากเห็นว่าคือถ้ามันไม่โดนอะไรทำไมเลือดมันถึงออก
เออ
แขนคนนะว่า
มันไม่ใช่ นี่นะฟันข้างหน้าคือบิ่นไป
ฟัน
เออเออเออบินบินเออ
เลยอะ
คือฟันบิ่นเพราะว่าหน้าเหยียบกับพื้นแล้วแบบมันโดนกระแทกลงไปกับพื้นอีกที
อืม
อืม
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็
แย่
เหมือนเขาพอขอโทษเสร็จเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้อะไรประมาณนี้
อืม
อืม
ซึ่งก็ให้รถตำรวจไปส่งที่โรงพยาบาล ก็
อืม
พอไปถึงโรงพยาบาลครับ ก็ ตำรวจที่มาส่งก็ไม่ได้ลงมาด้วยก็เหมือนมีคนนึงเป็นผู้ประสานงานมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่า
อืม
พอลงไปก็เหมือนจะตรวจร่างกาย
ครับ
แต่พอตอนที่จะแบบชำระเงินจะเอ็กซเรย์เนี่ย ก็ ติดต่อไม่ได้
อ๋อแล้วมันก็หนีไปอ๋อ
ตำรวจก็ ก็งงครับว่าคือผมก็นั่งรออยู่เป็นชั่วโมงว่าคือผมต้องทำอะไรต่อยังไงทั้งที่แบบตอนแรกเขาบอกว่าเดี๋ยวส่งตำรวจมาดูแลเลยเดี๋ยว
เฮีย
มีค่าใช้จ่ายอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะรับผิดชอบ
เออ อันนี้ถ้ามันไม่มาดูแลก็น่าจะฟ้องกลับหาทางฟ้องกลับ
ก็
อืมอืมอืม
มันข้อหาทำร้ายร่างกาย
ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนี้กำลังปรึกษากับพวก นักกฎหมายแล้วก็ทีมทนายว่า
ครับ ครับ
เราจะ ดำเนินการต่อยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมไปตรวจร่างกายตอนแรกที่โรงพยาบาลกลางเขาออกใบรับรองแพทย์ไม่ได้
อ่า ครับ
เขาให้ได้แค่เอ็กซเรย์
อ้าว
<coughs> ซึ่งพยาบาลรัฐนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกันเพราะว่าเขาบอก
มันต้องตำรวจคงไปคุยไปแล้วแหละไม่ให้ออกไปรับรองแพทย์มันก็จะเป็นเอาผิดตำรวจมันได้
อืม
ครับเขาก็ เหมือนว่าเขาบอกว่าหมอนิติเวชเนี่ยมาวันที่18ซึ่งถ้า รอวันที่18เนี่ยผมว่าผม รอช้า
เออ
อืม
แต่ ฟันเรื่องแผลตรงปากเนี่ยอาจจะยังอยู่แต่ซึ่งแบบ มันก็ดูไม่เป็นธรรมกับผมนะ
เออ
ผม
ไป
ใช่แล้วคือเรื่องมันเกิดวันนี้แต่ว่าให้ไปรออีกที 5วันเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ
เออ นี่มันกดขี่เราทั้งระบบเลยนี่หว่าไม่ใช่แค่เฉพาะตำรวจนี่โรงพยาบาลก็เอากับเขาด้วยเออ
เอากับเขาด้วยนะอืม
พอหลังจากนั้นก็เลยปรึกษาเพื่อนแล้วก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแทนครับ
อ่าโอเคยังดียังดีมีหลักฐาน
พอไปเขาบอกว่าหมอนิติเวชที่จะมาจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือซึ่งหมอนิติเวชนี่ที่จะ ใช้ประกอบสำนวนคดีหรือเปล่าครับเขาต้องใช้จากโรงพยาบาลตำรวจเนาะ
อืม
ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจเรื่องระบบ
เขา ประมาณน่าจะเป็นประมาณเนี้ยครับต้องมาจากโรงพยาบาลที่เป็นแบบเขา
ครับ
อืม
รับรอง
ครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่าหมอนิติเวชเนี่ยเข้าวันที่21แต่ว่าวันนั้นวันที่ เหตุเกิดวันที่
ครับ
อืมครับผม
ใช่ไหม
อืม
เกิด
เออ
คืนนั้นเขา ก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นครับ
ครับ
อืมครับ
ไอตอนไป ตอนแรกคือเอ็กซเรย์ก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
ครับ
ส่วนพอมาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาตรวจร่างกายเบื้องต้นเขาก็ออกใบรับรองแพทย์ให้ว่า
อ่าโอเค
เรามี
อืม
แผลมีรอยช้ำ
ครับ
ครับ
ฟ้องกลับนี่เอาให้ครบทุกคนนะฮะเอาให้ครบทุกคนที่มาร่วมกระทำร่วม
เออ เอ๊ะป่าจอมกันรอว่าฟ้องในหลวงเหรอหรือไง
กด ไม่ใช่
เออถ้ามึงไม่มาแล้วถ้ามึงไม่วางแผนเสด็จเรื่องก็ไม่เกิดหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ตำรวจคนไหนที่ได้กระทำเราบ้างล็อกคอเราเตะนี่เราต้องหาข้อมูลเลยแล้วฟ้องให้ครบทุกคนนะฮะ
อ๋อ ว่าจะบอกให้ฟ้องในหลวงเออฟ้องในหลวงด้วยถ้ามึงไม่มากูก็ไม่โดนไงเออ
เพราะว่าเวลาพวกมันมีคดีพวกนี้เนี่ยมันจะเลื่อนขั้นยาก
อ๋อ
มีคดีคาอยู่
อะไรไม่ว่าไอ้เหี้ยแล้วเกิดมีอะไรขึ้นกับพลเสด็จพวกมันจะเดือดร้อนไงเรื่องเจ้าหน้าที่ไงเออ
เออมันกลัวโดนริบบิ้น
เอออ้าวได้ยินไหมเนี่ยเออโอเคโอเคต่อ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 อืม
อ่าต่อต่อต่อ
พอ วันนั้นก็เลยได้รับรองแพทย์เบื้องต้นมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะนัด คือนัดตรวจหมอนิติเวชอีกทีก็คือวันที่21ครับ
โอเคโอเค
แต่ว่าในคืนวันนั้นเอง15ก็มี นักกฎหมายเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เราไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
อ่า
ว่าการมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเหตุการณ์อะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้วเราได้รับบาดเจ็บหรือว่าเรา มีเหตุการณ์อะไรอย่างเช่นแบบ
อืม
เราอย่างเราแว่นตาหักแว่นตาหายเนี่ยเราก็ต้องลงไว้ในบันทึกประจำ
ครับ
เออใช่ใช่มันเป็น
วันซึ่ง ก็อันก็ลงประจำวัน
มันคือความเสียหายอืม
อืม
ใช่ครับไว้เบื้องต้นละเอียดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะรอ
อืม
ทาง ตรวจนิติเวชเสร็จ
ครับ
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะ
อืม
คุยกับ ทนายความแล้วก็นักกฎหมายอีกทีหนึ่งว่าเรื่องดำเนินคดีเนี่ยจะยังไงต่อ
ครับ ครับผม
อืม